โรงเรียนแม่แป้นวิทยา ยินดีต้อนรับคณะกรรมการนิเทศ ติดตาม ประเมินผลการดำเนินงานของสถานศึกษาด้วยความยินดียิ่งค่ะ โรงเรียนแม่แป้นวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาลำปางเขตหนึ่ง ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลนาแก อำเภองาว จังหวัดลำปาง มีเนื้อที่ สี่ไร่ สามงาน สี่สิบหก ตารางวา เป็นโรงเรียนขนาดเล็กตั้งอยู่กลางหมู่บ้าน โดยเปิดสอนในระดับปฐมวัยถึงระดับประถมศึกษาตอนต้น ปัจจุบันมีนักเรียนรวมทั้งสิ้น เก้าสิบเอ็ด คน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบห้า คน บริหารงานสถานศึกษาโดย นายมนรักษ์ ศรีมหาวงศ์ ผู้อำนวยการโรงเรียนแม่แป้นวิทยา คำขวัญของโรงเรียน วินัยดี กีฬาเด่น เน้นเรียนรู้ คู่คุณธรรม ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญา เจนัง ปัสสาสติ ปัญญาย่อมปกป้องคุ้มครองตนเอง เอกลักษณ์ สวยงาม สะอาด ปราศจากมลภาวะ อัตลักษณ์ ผู้เรียนเป็นคนดี มีจิตอาสา และมารยาทงาม ผลการดำเนินงานขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน นโยบายที่หนึ่ง การนำพระบรมราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบสู่การปฏิบัติ โรงเรียนแม่แป้นวิทยาได้ดำเนินกิจกรรมตามพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบสู่การปฏิบัติดังต่อไปนี้ ด้านที่หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง ครูผู้สอนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยการสอดแทรกในกลุ่มรายวิชา สังคมศึกษา ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง กิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และกิจกรรมสาธารณประโยชน์ ด้านที่สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยการสอดแทรกในรายวิชา สังคมศึกษา วิชาประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมอบรมสุดสัปดาห์ โครงการอบรมคุณธรรมจริยธรรม ด้านที่สาม มีงานทำ มีอาชีพ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยการสอดแทรกในรายวิชาการงานอาชีพ กิจกรรมแนะแนว โครงการเศรษฐกิจพอเพียง โครงการฝึกทักษะอาชีพ และกิจกรรมส่งเสริมทักษะอาชีพในสถานศึกษา ด้านที่สี่ เป็นพลเมืองดี มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ โดยการสอดแทรกในรายวิชาหน้าที่พลเมือง และจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น กิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมจิตอาสา และกิจกรรมวันสำคัญ ผลการดำเนินงาน นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจในการน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่สิบครบทั้งสี่ด้าน ผ่านการจัดกิจกรรม โดยการสอดแทรกในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน รายวิชาสังคมศึกษา วิชาประวัติศาสตร์ วิชาหน้าที่พลเมือง และกิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมวันสำคัญ กิจกรรมโฮมรูม กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมหน้าเสาธง กิจกรรมอบรมสุดสัปดาห์ โครงการเศรษฐกิจพอเพียง โครงการฝึกทักษะอาชีพ กิจกรรมส่งเสริมอาชีพในสถานศึกษา ส่งผลให้นักเรียนสามารถน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของรัชกาลที่สิบ มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ส่งผลให้นักเรียนมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ เป็นพลเมืองดี สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข นโยบายที่สาม การศึกษากับการพัฒนาประชาธิปไตย โดยทางโรงเรียนมีรูปแบบการจัดการศึกษากับการพัฒนาประชาธิปไตยดังนี้ หนึ่ง มีการจัดกิจกรรมแนะแนว เพื่อสร้างบุคลิกภาพประชาธิปไตย เพื่อให้รู้จักปรับตน ช่วยให้เกิดทัศนคติที่ดีต่อตนเอง สามารถพัฒนาตนเองในด้านต่างๆได้ตามความถนัดและความเหมาะสมของแต่ละบุคคล สอง มีการจัดบรรยากาศประชาธิปไตยในโรงเรียน เพื่อให้เอื้อต่อการพัฒนาบุคลิกภาพประชาธิปไตย และวิถีชีวิตประชาธิปไตย เช่น การจัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียน ให้เอื้อต่อการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาประชาธิปไตย ครูส่งเสริมให้นักเรียนได้ฝึกการทำกิจกรรมต่างๆ ในรูปแบบคณะกรรมการ โดยให้นักเรียนทำกิจกรรมด้วยตนเอง ครูมีบทบาทเป็นที่ปรึกษา ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักเคารพซึ่งกันและกัน ทั้งในเรื่องของการทำงานร่วมกัน การคิด การยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่น รู้จักคิดริเริ่ม และยอมรับกฎเกณฑ์หรือเงื่อนไขที่ทางกลุ่มร่วมกันกำหนด ครูเป็นทั้งครู พ่อแม่ เพื่อน และพี่เลี้ยงของนักเรียนในการทำกิจกรรมร่วมกัน และการรับผิดชอบงานส่วนรวม ครูเป็นผู้ชี้แนะแนวทางและอำนวยความสะดวกในการปฏิบัติกิจกรรมให้นักเรียน ในขณะที่นักเรียนทำกิจกรรม มีการจัดห้องเรียนที่เอื้อสำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเพื่อพัฒนาประชาธิปไตย สาม จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เสริมสร้างประชาธิปไตย โดยการนำเอาหลักการประชาธิปไตยมาใช้ในชีวิตประจำวันจนเกิดเป็นนิสัย หรือเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตที่เรียกว่าวิถีชีวิตประชาธิปไตย โดยให้นักเรียนมีโอกาสร่วมกันคิด ร่วมกันทำ ร่วมกันวางแผน ร่วมกันประเมินผล และเลือกใช้วิธีสอนที่หลากหลาย เช่น การอภิปรายกลุ่ม การศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง การทำงานเป็นกลุ่ม การศึกษานอกสถานที่ การทดลองปฏิบัติจริง และอีกมากมาย โดยกำหนดงานให้สอดคล้องกันระหว่างกิจกรรม จุดประสงค์การเรียนรู้ และเนื้อหาวิชา ครูมีบทบาทเป็นผู้แนะนำ ดูแล สังเกตให้ความช่วยเหลือ นักเรียนเป็นผู้ปฏิบัติกิจกรรม และร่วมมือกับกลุ่ม รวมทั้งขอคำปรึกษาจากครูเมื่อมีปัญหา สี่ จัดกิจกรรมเสริมหลักสูตรที่ส่งเสริมประชาธิปไตย โรงเรียนสามารถพัฒนาศักยภาพและบุคลิกภาพประชาธิปไตยให้แก่นักเรียนได้ดังนี้ หนึ่ง สภานักเรียน นักเรียนได้มีโอกาสเลือกตัวแทนของตนเอง เพื่อไปทำหน้าที่ในสภานักเรียน ซึ่งเปิดโอกาสให้นักเรียนเข้าร่วมกิจกรรมที่มีบทบาทในการแสดงความคิดเห็นต่อโรงเรียน สอง กิจกรรมอาหารกลางวัน กิจกรรมนี้ส่งเสริมให้นักเรียนมีวิถีชีวิตประชาธิปไตยได้ โดยการรับผิดชอบในหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย การช่วยเหลือกันในการทำงาน การเข้าแถวตามลำดับก่อนหลังขณะรอรับประทานอาหาร สาม กิจกรรมกีฬา เป็นกิจกรรมที่จะช่วยให้นักเรียนได้ทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะเป็นกิจกรรมกีฬาระหว่างชั้นเรียน เปิดโอกาสให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการดำเนินการมากที่สุด เริ่มตั้งแต่การวางแผนการดำเนินการ และการประเมินผลการทำงาน สี่ กิจกรรมทำความสะอาดสถานที่ เป็นการฝึกให้นักเรียนได้ทำงานด้วยตนเอง และทำงานเป็นกลุ่ม รู้จักรับผิดชอบงานที่ตนได้รับมอบหมาย โดยครูแบ่งพื้นที่ให้รับผิดชอบหมุนเวียนกันไป ห้า กิจกรรมวันสำคัญ เป็นกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นักเรียนฝึกฝนการทำงานด้วยกระบวนการกลุ่ม ร่วมกับชุมชนได้ดีอีกกิจกรรมหนึ่ง เช่น วันสำคัญของท้องถิ่น วันสำคัญในโอกาสต่างๆ นโยบายที่ หก พาน้องกลับมาเรียน ทางโรงเรียนมีรูปแบบและวิธีการดำเนินการดังนี้ โดยก่อนเปิดภาคเรียน คณะครูได้ประชุมเพื่อสร้างความตระหนัก และสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับนโยบายพาน้องกลับมาเรียน เพื่อกำหนดนโยบาย วัตถุประสงค์เกี่ยวกับนโยบาย และการลดอัตราแนวโน้มการออกกลางคัน โดยกำหนดเป้าหมายเป็นศูนย์ และการดำเนินงานตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการป้องกันและแก้ไขปัญหาต่างๆเกี่ยวกับนักเรียน และได้เชิญผู้ปกครองนักเรียนทุกคนเข้าร่วมประชุม เพื่อสร้างความตระหนักและความเข้าใจเกี่ยวกับการป้องกันและแก้ไขปัญหาการออกกลางคันของนักเรียน มีการจัดประชุมผู้ปกครองชั้นเรียน Classroom Meeting อย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน และสร้างเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน แต่งตั้งคณะกรรมการในระดับโรงเรียน เพื่อดำเนินงานโดยกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบแต่ละฝ่ายให้ชัดเจน และสร้างเครือข่ายผู้ปกครองชั้นเรียนแต่ละชั้น ร่วมกับครูประจำชั้น ซึ่งจะทำให้เกิดความเข้มแข็งในระดับชั้นเรียน และระดับโรงเรียนตามลำดับ มีการคัดกรองนักเรียนเป็นกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง และกลุ่มมีปัญหา มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคนอย่างน้อยภาคเรียนละหนึ่งครั้ง โดยโรงเรียนได้กำหนดเป็นนโยบายสำคัญ ให้มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนทุกคนร้อยละหนึ่งร้อยเพื่อรับทราบประเด็นปัญหาต่างๆ ตลอดจนการสื่อสารพูดคุยกับผู้ปกครองนักเรียน เกี่ยวกับตัวนักเรียน ทำให้ทราบถึงการดำเนินชีวิตประจำวัน ความเป็นอยู่ของนักเรียนครบทุกมิติ ตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงเข้านอน ขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนสำคัญที่ครูที่ปรึกษา จะได้เก็บรวบรวมข้อมูลมาวิเคราะห์ จำแนกนักเรียนอย่างถูกต้อง จัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนา ป้องกัน และแก้ไขปัญหาการออกกลางคันของนักเรียน ตามผลการคัดกรองนักเรียน ตลอดจนจัดระบบดูแลการเข้าออกสถานศึกษาของนักเรียน และจัดให้มีสายด่วนติดต่อกับผู้ปกครองทันที พร้อมทั้งจัดสภาพแวดล้อมในโรงเรียน ให้ไม่เสี่ยงต่อการออกกลางคัน หากพบว่ามีนักเรียนกลุ่มเสี่ยง จำเป็นต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะครูประจำชั้น หรือครูที่ปรึกษา ให้รีบรายงานผู้บริหารสถานศึกษา เมื่อพบว่านักเรียนขาดเรียนติดต่อกัน และมีการประสานกับผู้ปกครองในทันทีที่ได้รับรายงาน และมีการรายงานผ่านเว็บ หรือแอปพาน้องกลับมาเรียน และรายงานผลการดำเนินงานให้หน่วยงานต้นสังกัดทราบ นโยบายที่ สิบ ความปลอดภัย ทางโรงเรียนมีรูปแบบและวิธีการดำเนินการดังนี้ โรงเรียนมีการดำเนินการตามมาตรการ สาม ป ได้แก่ ป้องกัน ปลูกฝัง ปราบปราม มีการพัฒนาระบบความปลอดภัยของสถานศึกษา โดยใช้ เอ็ม โอ อี Safety Center มีการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงาน โดยกำหนดหน้าที่ความรับผิดชอบแต่ละฝ่ายให้ชัดเจน สร้างเครือข่ายผู้ปกครองนักเรียนเข้าร่วมในคณะกรรมการ สร้างความเข้าใจแก่ผู้เกี่ยวข้อง ประเมินความเสี่ยงของสถานศึกษา เพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนป้องกันด้านความปลอดภัยในโรงเรียน และรายงานผลการประเมินความเสี่ยง โดยครอบคลุมขอบข่าย สี่ กลุ่มภัย ได้แก่ ภัยที่เกิดจากการใช้ความรุนแรงของมนุษย์ ภัยจากอุบัติเหตุ ภัยจากการถูกละเมิดสิทธิ ภัยจากผลกระทบต่อสุขภาวะทางกายและจิตใจ เพื่อเป็นข้อมูลในการวางแผนป้องกันด้านความปลอดภัยในโรงเรียน มีคู่มือการดำเนินงานความปลอดภัยในสถานศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ และมีมาตรการหรือแผนเผชิญเหตุ สี่ กลุ่มภัย โรงเรียนแม่แป้นวิทยาขอขอบคุณค่ะ